สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองปาและ FC หมอลำเพชรลำเพลินที่เคารพรักสู้ขู่สุขนะครับพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงตู่ป้าหน่อยสายจวด J1 Official นะครับพี่น้องครับ <coughs> ขณะนี้เวลาประมาณบ่าย 3:30ครับพี่น้องครับ ลุงตู่สิมาอัปเดตความเคลื่อนไหวของทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินให้พี่น้องรับทราบรับชมอย่างที่เก่าครับ วันนี้ลานเพลินของเราอยู่ วัด ทองหลางใหญ่ครับ ทองหลางใหญ่ครับ นะ
แก้วหนึ่ง
น้ำอะไรครับ เป๊ปซี่มาคุณแม่มา ทองหลางใหญ่นะตำบลโนน ตำบลโนนประดู่ครับ อำเภอศรีดาจังหวัดโคราชนะพี่น้องครับนี่มาเรื่อง ว่าตอนนี้ เพิ่นเฮ็ดฮอดใส่แล้วทีมงานครับ วันนี้มี FC จากกทมมาให้กำลังใจได้พี่น้องครับ มานำกัน 4 คนมาอยู่บ้านของย่าน้อย ย่าน้อยสาครก็เลยสับสนย่าน้อยปกติเห็นเรามีแต่ห้องแม่น้อยแม่น้อยอ่ะบัดนี้เราเป็นย่าน้อยสาครนะครับบัดนี้ เพราะแต่แม่น้อยแม่น้อยนะ <laughs> เพราะว่าแม่น้อยกับย่าน้อยมันเป็นคนละคนนะครับว่าครับพี่น้องครับเอาสวัสดีครับคนแรกครับป๋าวุฒิพงศ์ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับ เดินทางมา
บ้านหนองคาย
บ่าวหนองคายนะครับเนาะครับ ช่องไหนครับในช่องนะครับ วันนี้มาโปรโมทช่องโดยเฉพาะ
เอาวุฒิพงศ์ศรีภูล
ช่อง YouTube เนาะ
ช่อง YouTube ครับ
วุฒิพงศ์ศรีภูลแล้วอยู่เฟซบุ๊กเหรอครับ
เฟซบุ๊กก็วุฒิพงศ์ศรีภูล
ศรีภูลครับพี่น้องติดตามได้นะครับพี่น้องครับ
ที่หนึ่ง
FC ครับ FC พลพครับสุดยอดนะครับนี่ครับนี่ครับเอา อันนี้บ่าวหนองคายรู้แต่ว่าบ่าวหนองคายบ่าวหนองคายแต่ไม่รู้จักชื่ออย่างครับนะครับ
บ้านหนองคาย
ชื่อเล่นไหมครับ
ซื้อเล่นโอ้ยอย่าให้บอกหรอก
ก็ชื่อเล่นก็ชื่อบ่าวหนองคายกัน
บ่าวหนองคายดีละ
ว้าย
ช่อง
อะไรมาจากคนครับบ่าวหนองคายครับ
มากับไอ้หงแดงครับ
ไอ้หงแดง
ครับผม
อันนั้นก็ซื้อกับบ่บอก
บ่บอก
บอกแต่สายยาให้กันเนาะ
เมียนครับ
โอ้
เพราะว่ามันมีอันนี้ก็ มันมีหลายๆคนที่เขาเจ้าสิจ้องหมายหัวนะเรื่อง
โอ้โหไอ้เดินทางมาจากเมืองไหนเลยครับเนี่ย
ผมมาจากหนองคายครับ
มาจากหนองคายโดยตรงเลย
มาจากหนองคายโดยตรง
มาพี่น้องครับมา
ผมมาจากชลบุรี
อันชลบุรี
ครับ
อันหงแดง
หงแดงมา
จากชลบุรีอันนี้บ่าวหนองคายมาจากหนองคาย
หนองคาย
สุดยอดครับพี่น้องครับ
ครับ
อย่าลืมติดตามได้ครับ ช่องนี้ก็
ช่องบ่าวหนองคาย
บ่าวหนองคาย
เว้า
พาเว้าเลยนะครับเนาะ
ครับผม
เอาติดตามได้พี่น้องครับ
คุณนะครับฝากกดติดตามด้วยครับพี่น้อง
ครับผมครับผมไม่ได้โปรโมทเต็มที่เลยนะครับไปจวดจวดจวดครับ ซื้อกับผู้จักผมผู้จักแต่ว่าบ่าวหนองคายอย่างเดียวนะพี่น้องเด้อ มาอีกแล้วมาอีกแล้วครับมาแล้วมาแล้วทั้งพี่ครับพี่น้องครับ ฮ่า ผู้สาวทางใดบัดนี้ก็ใส่แว่นตาดำ งามเลยบัดนี้ โอ้ไม่ยังเลยไม่ยังเลยบัดนี้ไม่ยังเลยบัดนี้ สาวละอัน ลำเพิดครับพี่น้องกกขาขาวยาวอาดลาดพี่น้องครับ
เป็นมาเต้นเลยมาแรกนะ
เอาสไตล์ลำเพิดด้วย รอสายเอวจักหน่อยดู คือเวลาลำเพลินน่ะ เล่นเอวจักหน่อยดู นี่ นี่ โอ้ สร้างได้ปากก๋วยเตี๋ยว ครับผม เอาอย่างนี้ นั่งกันหนึ่งจัดเลยครับ
มาออดิชั่น
มาออดิชั่นครับ
เครื่องเอาวันนี้
ครับผม พี่น้องบางคนอาจสิจำได้ บางคนอาจสิจำบ่ได้นะครับพี่น้องครับ
มาถึง
ช่องใหญ่เพิ่นแม่นคนติดตามเป็นแสนแล้วบ่ครับ ฮอดแสนแล้วบ่ครับนี่ครับนี่ ฮะ ช่องจักแสนนะครับนี่
บ่หลายหรอกจ้า
โอ้ ติดตามได้เลยพี่น้องได้ครับ ช่องครับ ช่องหยังเกาะ หนูหิน หนูหินหยัง
ขาเลาะ
หนูหินขาเลาะเด้อพี่น้องเด้อครับผม
ช่องนี้เลยเนี่ย
ฮะ
ฝาก
อันนี้ครับ ผู้ใดเนาะหน้าตาคุ้นๆ มาจากไสนะครับ
วิทูลสายจวด
ฮะ อันคนนี้บ่ที่ว่าวิทูลสายจวด อันที่ว่าเสียงพยาบาลสายจวดบ่ครับ
ครับ
โอ้ สวัสดีครับ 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 โอ้
เปลี่ยนใหม่แล้ววิทูลสายลืม
เอา ต่อครับพี่น้องครับ นี่ เอา คนต่อไปครับ คนต่อไปก็มาจากกรุงเทพฯเด้อพี่น้องครับเด้อ ขออนุญาต ขออนุญาตพี่หนูหินหลายๆนะครับเด้อครับผม อันนี้ก็ผู้ใดเนาะนะครับ ผู้ใดนี่ ผู้ใดนะครับ <laughs> ผู้สาวทางไหนนะครับ มานั่งเฮ็ดพวงมาลัยอยู่นี่ครับพี่น้องครับ
โอ้ รับพวงมาลัย สาวไทยอื่นดอก
สาวไทยอื่นครับ ไป มักสไตล์การแต่งตัวเลยพี่น้องครับ ปานไม้เจริญปุระนะครับ มัดนี่ โอ้ย มัดหัว มาออดิชั่นนะครับเนาะ ทีมงานจาก กทม. ครับ คุณแม่โมโม่ครับ จวดครับ ทางคุณก็จะเป็น ปกติลุงตู่สิฮ้องแต่ป้า ไม่ใช่ก็แม่น้อยสาคร แต่อันนี้เขาบอกว่าย่าน้อยบ่ อันนี้บ่ ย่าน้อยเนาะ โอ้ ฮ้อง
ใหญ่ใจสปอร์ตตอนนั้น
ใจสปอร์ตครับ แสดงว่ามาแล้วแจกทิปเต็มที่เนาะ หน้าเวทีเนาะ โอ้ แน่นอนครับพี่น้อง <laughs> อันนี้คุณแม่พอลลี่นะครับเนาะ จากกรุงเทพฯครับพี่น้องครับ โอ้ย จวดจวดจวดครับ มาให้กำลังใจครับ มาสิมาออดิชั่นพี่น้องครับ โปรดติดตามเบิ่งนะครับเด้อ ว่าสิเสียงสิดีส่ำใดครับพี่น้องครับ แม่พญาเฮาสิบ่ตกกระป๋องซะบ่เนาะ คันว่าแม่พญาท่านคันมาแล้ว
ตัวเองผิดได้พร้อมเด้
นี่ เอา ผู้ใดสิให้
ได้จวดเลย
ผู้ใดสิให้ทิปอย่าลืมนะพี่น้องเด้อ เดี๋ยวขึ้นเวทีได้มาแล้วให้ทิปเด้อ พวงมาลัยนะครับ มาเด้อ มาเด้อ มาด่วนครับ เอา ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อที่มาจากกรุงเทพฯ เดี๋ยวลุงตู่จะพาเลาะทางหน้าเวทีจักหน่อยครับ ว่าบรรยากาศทางหน้าเวทีเพิ่นฮอดไสแล้วครับ นะครับ ไม่ได้ไลฟ์สดนะครับเนี่ย คลิปนะครับ ครับผม มา ตามมาครับ ทางนี้ก็จอครับพี่น้องครับ ฮ้อนบ่เนี่ย ย่าน้อย ฮ้อนบ่มาแลง ฮ้อนบ่มาแลง ฮ้อนบ่ ฮ้อน ฮ้อนเนาะ <laughs> นะฮะ นะฮะ ทีมงานจอตัวนี้ก็ติด ใกล้สิจบแล้วครับ 80 เปอร์เซ็นต์แล้วทีมงานจอครับ นี่ ส่วนที่เหลือก็สิเป็นทีมงานไฟ ทีมงานลำโพงก็แล้วไปแล้วข้างหนึ่งครับ เหลืออีกข้างหนึ่งครับ ทีมงานวัยรุ่น พลพ ทีมงานลำโพงมาเลย เติ้นจักก้นมาเลยทีมงาน มันยังอีกบ่าวแก้เสื้อนะ เมื่อวานขออนุญาตถามเมื่อวาน ไห้ให้หยังเมื่อวานนี่ ผู้ใดเฮ็ดหยังเมื่อวานนี่
เมียถิ่มครับ
โอ้ย เว้าอีหลี เว้าขี้ตั๋วเลย โอ้ ฮะ แม่นบ่ <laughs> เออ เอา จวด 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 จวดครับ เอา สู้ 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 โอ้ มีทีมงานมาซอยเว้ย อะไรหัวหน้าแฟม คือมีทีมงานมาซอยคักแล้วมันสามสี่คนมาเลย โอ้ ตู้ลำโพงไข่ครับ โอเค เพชรลำเพลินก็ขึ้นแล้วครับ เหลือแต่พรพิรพีครับ เอา ตอนนี้จะไปไสไปนะครับ
ว่าจะเข้าไปในบ้านครับเข้าไปในบ้านของคุณย่าน้อยซะก่อน
โอ้ บ้านย่าน้อยซะก่อนเนาะ
มันฮ้อน เดี๋ยว
ไกลปะครับ จากนี้ไปไกลปะ
บ่ไกลครับเนี่ย อยู่ไอ้ทางออกนี่
อ๋อ
มันบ่มีฮ่ม
เออ นั่งอยู่แถวไหนนะครับเนี่ย อยู่แถวไหนครับเนี่ย
เอาข้างหน้าเลยเหรอลูก
เอาข้างหน้า ข้างหน้าได้ปะครับ
เพราะว่าแม่โบเพิ่นสิเอาพวงมาลัยให้ลูกต้องมานั่งหน้า
โอ้ ครับ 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 ครับ
เพิ่นก็สิเป็นเลขาเนาะ
จวดแต่ว่าคุณแม่พอลลี่จวดแต่ว่า โอ้ คือคุณนายนี่คุณนายเด้อ
อยู่วัดลำศาลาลำดวน ข้อยก็ไปจวดผู้เดียว
ว่าอยู่ไสปกติอยู่ไส อยู่กรุงเทพฯ บ่
กรุงเทพฯ
อ๋อ
แถวบางนา
ครับผม ครับผม นี่ครับ เดินกว้างขวางเลยเหมือนครับพี่น้องครับ กว้างขวาง ใหญ่อยู่ครับพี่น้องครับ แต่ว่าคนสิเบิ่งหลายบ่ครับ โปรดติดตามตอนต่อไปครับพี่น้องครับ เวทีตอนนี้รวมโดยระบบรวมๆแล้วก็ 80% ครับพี่น้องครับ ให้ 80% ครับ โดยรวมทั้งหมดครับ เพราะว่าจอไฟ ไฟนี่ก็เกือบแล้วนะครับ ไฟครับ จอเกือบแล้วแล้ว ลำโพง เหลือลำโพงอีกฝั่งหนึ่งครับ ฝั่งนี้ก็เรียบร้อยแล้ว ฝั่งนี้ครับ รับประกัน มาเครื่องปั่นก็มาแล้วนะครับ 3 โมงครึ่งแล้ว ตอนนี้ทุกระบบน่าจะทันครับ เหลือแต่ของลุงตู่ยังไม่ได้เฮ็ดหยังอยู่ครับตอนนี้ครับ บ่มีคนขึ้นซอยครับ ลูกเบียร์ก็ยังไม่ได้เข้ามาครับ ไหนผู้ใดเนาะขึ้นป้ายไฟซอยไปนะครับ ตายแล้ว สวัสดีครับจ่าลอย โอ้ จ่าลอย พวงมาลัยสนั่นไหวเด้อ ตลกอยู่เด้อ
โอ้ มีแต่ขี้ตั๋วข่อยเมื่อใด
หลายแห้งคักกว่า
เมื่อไหร่ก็ขี้ตั๋วไป
ตั้งงาน
ลอยมาไล่ไปของผู้อื่นบัด
นั่น
บ่ได้นำเขาจัก
เฮ็ดจังได๋กูมื้อนั้นน่ะคือคิดการ์ดเด้อ ผู้สาว FC เต็มหน้าเวทีเห็นว่าลง
หน้าเวทีเนาะ
โอ้ ได้การเลย ไอ้ทำท่าสิเอาโทรศัพท์เขาเนาะ เขากัน อันคือแต่ โอ้ ตลกคือ
เพิ่นได้ช็อตเด็ดพอดี
โอเคครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้อง
ปลาแดกออกมาแล้วเด้อ
เบิ่งแล้วมาแล้ว อยู่ดีมีแฮงสุขสุขคนครับ ร่ำรวยตลอดปี โชคดีและมั่งมีตลอดไปครับ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับผม จวดๆ ครับ อย่าลืมนะ ซื้อบัตรจองตั๋วพี่น้องครับ 99 คะแนนครับ ซื้อแล้วก็ขอบคุณหลายครับ ผู้ใดจะมาซื้อก็ฟ้าวซื้อนะพี่น้อง ครับ เย็นนี้เรามีนัดครับ
ซื้อบัตรแล้วก็อย่าลืมซื้อปลาแดกบองนำเด้อพี่น้องเด้อ